you <sweak> ยส่วนใหญ่ชีวิตในวัยรุ่นประจําวันของพวกเราใช้ชีวิตกันเป็นอิสระค่อนข้างมากบางคนก็อยู่บ้านกับพ่อแม่ส่วนพ่อแม่ผู้ปกครองก็ทํางานจนแทบไม่มีเวลาดูแลเอาใจใสาล่ลูกๆเลยค่ะเรียกได้ว่าขาดต้นแบบที่ดีในการดําเนินชีวิตค่ะบางคนก็อยู่หอพักจนแทบไม่มีต้นแบบที่ดีเลยเราวันนี้พวกเราสองคนจึงมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมานําเสนอพเพื่อนๆค <พา S 1> <ว>่ะแจ๊คเราจึงอยากนาเสนอการใช้ชีวิตบางสิ่งบางอย่าง ผู้เพื่อนๆนะครับจะได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันครับ5ห้องชีวิตเนรมิตนิสัยหาห้องชีวิตเนรมิต,ส,ต,มตสันติภาพโลกพูดกันให้ได้ความก็คือสถานที่5แห่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเราไปตลอดชีวิตมีอิทธิพลต่อน,นิสัยใจคอความสุขและความเจริญก้าวหน้าของชีวิตที่ผ่านพ้นไปในแต่ละวันได้แก่ห้องนอน ห้องน้ำห้องแต่งตัวห้องครัวและห้องทำงานค่ะพวกเราจะฝึกฝนตนเองให้ได้ดีอย่างไรบ้างนะครับพวกเราได้สรุปหลักการเป็นหัวข้อในเชิงปฏิบัติไว้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับเพื่อให้เราสร้างนิสัยที่ดีไว้มาลองศึกษากันเลนะครับเราเริ่มจากการจัดห้องนอนก่อนละกันเพื่อนๆทราบไหมว่าห้องนอนเนี่ยมีชื่อเรียกอีกอย่างนึงว่าห้องมหาศิลปมงคลครับ ห้องนอนนี้เป็นห้องพัฒนานิสัยเชียวนะแล้วอยากให้มันเป็นอย่างนี้ไหม สัยแปลว่าอะไรไม่รู้สิแปลว่าอะไรเหรอในิสัยก็คือพฤติกรรมที่เราทำซ้ำๆจนติดแล้วทำเช่นนั้นอีกเป็นประจำหากวันไหนที่เราไม่ได้ทำก็จะเกิดอาการหงุดหงิดไงเพราะฉะนั้นพวกเรามาติดัดยดีกาเป็นนะครับ ผ้าปูที่นอนทำให้ตื่นปลอกหมอนดูแลให้เรียบร้อยด้วยค่ะกวาดขยะไม่ให้รกรุงรังนะครับค่ะกวาดขยะไม่ให้รกรุงรังแล้วก็อย่าลืมทำความสะอาดห้องด้วยก็จะดีนะคะที่สำคัญเลยก็โต๊ะที่ทำงานนะครับต้องจัดให้เรียบร้อยเลยนะครับ เรียบร้อยแล้วภาพโปสเตอร์เอาออกบ้างก็จะโอเคมากเลยค่ะโดยเฉพาะนะครับจานข้าวนะครับไม่สมควรที่จะเอามาทานในห้องนอนนะครับใช่แล้วค่ะนอกจากอาหารต่างๆแล้วเครื่องดื่มต่างๆทุกชนิดเนี่ยห้ามนำมาที่ห้องนอนค่ะอ๋อครับเ้าแล้วทีวีล่ะครับ ก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าห้องนอนเอาไว้สำหรับนอนไม่ใช่เป็นห้องดูทีวีอืมงั้นแบบนี้เอาข้อทีวีออกจากห้องเลยใช่ค่ะตัดใจเลย และแล้วเราก็ได้ห้องใหม่ที่สวยงามแน่นอนแล้วเพื่อนๆล่ะคะชอบหรือเปล่าเอ่ยแต่ว่าแรกๆอาจฝืนใจทำหน่อยแต่ว่าก็โอเคนะคะและเราก็ทำได้จนติดเป็นนิสัยที่ดีน่าจะลองทำดูนะครับเพื่อนๆ